ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม แอ๊ดเทวดามีผ้ามานำเสนอนะครับ เป็นเนื้อผ้าคัตตอนสวยๆนะฮะนี่เป็นคัตตอนพิมพ์ลายคัตตอนพิมพ์โปเชียนครับ มันก็จะเป็นผ้าตัวอย่างจากสำเพ็งนะครับ เป็นผ้าตัวอย่างก็ชิ้นหนึ่งก็ มันก็ใหญ่อยู่นะ ประมาณบางชิ้นก็2 หลาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะ เป็นผ้าที่ใช้ทำตัวอย่างครับ อย่างเงี้ย ก็จะมีหลายๆสี ในหนึ่งลาย ขนาดพวกนี้มันก็จะประมาณสักครึ่งหลาได้นะครับ อย่างเงี้ยครึ่งหลา เนี่ยครึ่งหลา ไปเป็นแห้งตัวอย่างครับ แห้งตัวอย่างอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีพับอยู่ข้างใน นะครับ ถ้าคลี่ออกมามันก็จะประมาณครึ่งหลา ครับ อันนี้มีหลายลายนะเนี่ย แต่ได้ผ้ามาไม่ค่อยเยอะนะฮะ ได้มาแค่นี้ อันนี้ก็เป็นผ้าตัวอย่างอะไรเป็นชิ้นใหญ่เหมือนกัน ประมาณ2 หลาได้เนี่ย อย่างเงี้ยสวยๆแต่เนี่ย อันนี้น่าจะ2 หลาได้มั้งเนี่ย เป็นชิ้นใหญ่ครับ เป็นชิ้นใหญ่ นี่ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น เศษผ้าเป็นคัตตอนเหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็นเนื้อผ้าคัตตอน อันนี้จะเป็น คัตตอนป๊อปปิ้นครับ แล้วก็จะมีพวกผ้าทอตาสกอตพวกนี้ครับ นี่ก็เป็นชิ้นใหญ่อยู่นะเนี่ย ครับ ประมาณครึ่งหลาอย่างเงี้ยตัดเกงขาสั้นได้ อันนี้สวยมากนะฮะ เป็นผ้าที่ใช้ทำตัวอย่าง ประมาณชิ้นประมาณครึ่งหลานะ ลายนี้รู้สึกว่าจะ6 สีมั้งเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย ไปทำกางเกงได้นะครับเนี่ยตัดกางเกงขาสั้นผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ยได้เลยเนี่ย หรือไม่ก็แล้วแต่ว่าจะไปทำอะไรทำชุดแบบตัวเล็กหน่อยก็ สวยครับ สีมันสวยดี เนี่ย พวกนี้ประมาณครึ่งหลานะครับ ต่อชิ้นหน้าผ้า44 นิ้วนะครับ 44 45 นิ้วนะครับ ชิ้นผ้าก็ประมาณครึ่งหลา แต่พอดีมัน ปกติเราก็จะเอามา คัดขาย อีกราคาหนึ่งอยู่หรอกเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้เป็นผ้าชิ้น เป็นผ้าตัวอย่างนี่แหละครับ ประมาณครึ่งหลาครับเนี่ย นี่ก็ ประมาณครึ่งหลา ทำกางเกงได้ ผ้าสวยนะครับ เนี่ยลายแฟชั่นตรงนั้นเลยเนี่ย นี่ก็ประมาณชิ้นเดียวกัน ประมาณเท่ากันเนี่ยฮะ พวกนี้ก็จะเป็นผ้าตัวอย่างเหมือนกันแหละ อันนี้จะเป็นเนื้อคอมทวิว เนื้อผ้าทวิว นะเห็นไหม ยีนเทียม เป็นเศษผ้าครับตีเป็นเศษผ้าครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยลายดอกอย่างเงี้ย นี่ก็ทำเกงเด็กได้ครับทำเกงเด็กขาย ได้ฮะ อาจจะดูสั้นหน่อย แต่ก็ทำได้นะผมว่าเนี่ย ต่อหัวหน่อยก็สวย เนี่ยครับอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นผ้าตัวอย่างครับ ชอบก็สั่งได้นะครับแอ๊ดเทวดาเศษผ้าพันล้าน ลายนี้ก็สวย สวยทุกลายแหละครับเนี่ย ตาสกอตครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cotton ป๊อปปิ้นครับชิ้นหนึ่งก็ประมาณครึ่งหลาได้ละอย่าง พวกนี้อย่างเงี้ย ปกติอย่างนี้เขาขายแพงนะครับเนี่ยหลาหนึ่ง37 บาท 36 37 บาทนะแต่อันนี้มันเป็นเศษผ้าครับ นะก็จะได้อย่างนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่อยู่ นี่ สวยอยู่ ครับอย่างเงี้ย นี่ครับ สวยไหมครับ ตาสกอตแม่ค้า ตาแม่ค้าสกอตตาแม่ค้าอันนี้เป็นผ้าคัตตอนป๊อปปิ้นรีดเงานะเนี่ย มีเงาในตัวโอ้ พอได้พอได้ ก็จะมีรอยตัดรอยแหว่งไปนิดนึงแต่ก็ดูโดยรวมแล้วก็น่าจะโอเคนะฮะ อย่างเงี้ย ชิ้นใหญ่ๆ นี่ประมาณ2 หลาได้มั้งชิ้นเนี่ยฮะ2 หลานี่ก็ประมาณ ตาสกอตอันนี้ก็เป็นผ้าคัตตอน ป๊อปปิ้นเบอร์32ผ้าธรรมดาครับไม่ยืด เนี่ยตัดกางเกงตัดเสื้อตัดกางเกงได้ ทำได้หมดอะฮะเอาไว้เฉยๆก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นผ้าป่านนะครับ ป่านพิมพ์ลาย นะฮะ มีไม่ค่อยเยอะครับได้มานิดหน่อย แต่ก็ทำสนุกสนุกได้ มีผ้ายืดด้วยนะฮะในนี้ มีผ้ายืดด้วยมี ยีนด้วย ชิ้นนี้ตัดกางเกงได้มั้งเนี่ย มีเลอะนิดหน่อย ไม่มีปัญหา 20 10นี่เป็นหนังไก่ครับหนังไก่ก็ประมาณครึ่งหลาแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นผ้ายืดครับ ยืดอะไรเนาะเนี่ย พอได้อยู่ครับมันชิ้นใหญ่อยู่ ยืดแฟชั่นแหละยืด ตัวเนื้อบาง นะฮะ พอได้ครับ สวยดีเหมือนกัน ขายชั่งกิโลไปเลยครับเนี่ย กิโล150 บาทเอาไปเลยครับ มี40กว่าโลเอง40กว่าโล42โล นี่ฮะ เพิ่งมาหมาดๆใหม่ๆเลย แค่มีอันนี้ไหมญี่ปุ่น หรือเรียกอะไรก็ไม่รู้ฮะ แต่เป็นเนื้อ แฟชั่น ผ้าแฟชั่นทำขายได้นะเนี่ย ผ้าสวยๆอันนี้เป็นฮานาโกะครับ ฮานาโกะหรือไหมอิตาลีอ๋อ นี่ไหมอิตาลีครับเนี่ยสีพื้น ไหมอิตาลี สีโอรสนะครับเนี่ยนี่สีโอรส มีสีโอรสแล้วก็มีสีโอรสแล้วก็มีสี ครีมเบจครับสีเบจสีครีม อันนี้มีอยู่สามพับ ครับ กันฝนไว้เดี๋ยวฝนตกโดนฝนเน่า <laughs> อย่างนี้ก็จะเป็นพวก เป็นตีเป็นเศษผ้าแหละครับอย่างเงี้ย ประมาณหลาหนึ่งครึ่งหลา ชิ้นนี้ประมาณหลาครึ่งเนี่ย สวยดีสีแดงครับ นี่ก็เป็นผ้าตัวอย่างลายสวยๆครับ มียีนเทียมพิมพ์ลายด้วย อย่างนี้ อ๋อนี่ทำกางเกงได้เลยเนี่ยทำเสื้อแฟชั่นก็ได้เนี่ย ลายน่ารักด้วย อ๋อใช้ได้ครับชิ้นใหญ่อยู่ ครึ่งหลาได้ฮะ หลาหนึ่งได้มั้งเนี่ย นะฮะ โอ้สวย ฮะ ลายสวยๆ ทำงานกระจุกกระจิกทำกระโปรงกระเป๋าได้นะผ้าพวกเนี้ย นี่เป็นคัตตอนครับเป็นคัตตอนเป็นผ้าฝ้ายด้วยเนี่ย เป็นคัตตอนแท้ สวยสวย มีอะไรอีกครับ อีกแวบๆสวยดี แวบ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  เป็นยีนเทียม ยีนเทียมประมาณหลาหนึ่งเนี่ย ประมาณหลาหนึ่ง ยีนเทียมสีพื้นก็มีฮะยีนอ่อน อย่างนี้ก็ ทำตัวเล็กได้ ไม่เล็กครับเนี่ยประมาณครึ่งหลา ประมาณนี้นะครับชิ้นผ้าก็ประมาณนี้แหละ ประมาณ เอาเล็กสุดก็ประมาณสัก กว้างศอกยาวแขนประมาณนี้ฮะ สวยดีครับ ในนี้มีอะไร เหมือนกันครับผ้าสไตล์เดิม แฟชั่น โอ้ แฟชั่นครับแฟชั่น ครับสวยดี ไม่อยากรื้อมากรื้อมากเละมากครับ ชิ้นใหญ่ๆนะเนี่ยผมว่าเนี่ย ตัวนี้เป็นยีน เป็นยีนครับ โอ้เบลเลอร์บัตเตอร์ครับ เอาไปเลยครับโล150มีอยู่42โลนะฮะเนี่ย ครับ42กิโลเท่านั้น ครับพ่อค้าแอ๊ดเทวดาเศษผ้าพันล้านครับ มาดูอีกที พอได้พอได้ แฟชั่นเหรอครับเนี่ย กิโลเอาไปเลย ไม่ได้มาขายเป็นชิ้นครับขายเป็นกิโล ทั้งหมดมี42โล โอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ใครรีบก็ โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0813134925 ครับ 0813134925 ครับผม แอ๊ดเทวดาเศษผ้าพันล้านครับ ก็ถ้าใครสั่งเราก็ส่งครับส่งถึงระบบขนส่งนะ อย่างอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ส่งขนส่งไป บริษัทอะไรก็ว่ากันไปตามจังหวัดนั้นตามอำเภอนั้น ค่าขนส่งเก็บปลายทางนะครับคงประมาณร้อยเดียวแหละค่าขนส่ง นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับทาง Facebook ก็เศษผ้าพันล้านครับ เศษผ้าพันล้าน แล้วก็ ID Line ก็ s.l.k.2513 ครับ ขายเศษผ้าครับ มีอยู่นิดหน่อยพอดีช่วงนี้หน้าฝนของไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ครับหลักๆก็จะเป็นแมมเบิร์ดเยอะเหมือนกันแต่หน้านี้ก็เป็นหน้านาก็ซาลงหน่อย ต้องใช้เวลานิดนึงต้องกราบขอโทษไปด้วยนะครับ ยังไงก็ ทักทายกันเข้ามานะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ